สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถเกี่ยวคูโบต้า รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DC-108X ขยายพลังเกี่ยวเก็บทุกโอกาสที่เพิ่มขึ้น ครับมาดูกันนะครับว่ารถว่าคันนี้คันนี้นะครับขยายพลังเกี่ยวในจุดไหนบ้างนะครับ โดยแนวคิดในการพัฒนารถคันนี้นะครับ เรามีแนวคิดด้วยกัน สาม ข้อหลักๆนะครับ หนึ่งนะครับ ปรับปรุงคุณภาพการเก็บเกี่ยวให้ดีมากยิ่งขึ้น ครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับสมรรถนะ เครื่องยนต์นะครับ ขนาดแรงม้า หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ เหมาะกับตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นตัวต้นกำลังนะครับ ช่วยให้ขับเคลื่อนระบบต่างๆนะครับ ได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ครับ ต่อมานะครับ หน้าเกี่ยวนะครับ กว้างถึง สองจุดเจ็ดหก เมตร ด้วยหน้าเกี่ยวที่กว้างนะครับทำให้เก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้ไวได้จำนวนไร่ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม ครับ ต่อมานะครับ ขยายคอลำเลียงนะครับเป็น หกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ด้วยคอลำเลียงที่กว้างขึ้นนะครับ มาพร้อมกับการออกแบบเกลียวตู้นวดแบบใหม่นะครับทำให้ลำเลียงข้าวนะครับ เข้าตู้นวดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วยให้ข้าวไม่ติดคอลำเลียงนะครับ ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่มีข้าวมากๆ หรือผลผลิตสูงๆ ก็ทำงานได้อย่างมั่นใจครับ ต่อมานะครับ มาพร้อมกับถังบรรจุเมล็ดข้าวนะครับ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ นอกจากจะช่วยลดรอบในการเทข้าวแล้วนะครับ ก็จะยังช่วยให้เกี่ยวข้าวในพื้นที่นาที่เป็นแปลงใหญ่ๆ ได้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ สองนะครับ เน้นการทำงานที่ยาวนานขึ้นครับ ครับ เน้นยังไงนะครับ แผงหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ช่วยให้ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องครับ ครับ ต่อมานะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ เติมครั้งเดียวนะครับ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดรถเพื่อเติมน้ำมันบ่อยๆครับ ระบบรักษาสมดุล อัตโนมัตินะครับ หรือที่เราเรียกว่าออโต้มอนโลนะครับ จะช่วย ให้หน้าเกี่ยวของเรานะครับ ขนานไปกับพื้นนะครับ โดยไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับ ตลอดการทำงานนะครับ หมดปัญหาเรื่องพื้นนาไม่สม่ำเสมอนะครับในการทำงานนะครับ และนะครับ ยังช่วยให้ตัวรถเพิ่มสูงขึ้น สิบ เซนติเมตรนะครับทำให้เราทำงานในนาหล่มได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม และสุดท้ายนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานนะครับ ตำแหน่งนะครับ ปุ่มควบคุมท่อปล่อยข้าวนะครับ จะอยู่ข้างคนขับเนี่ยสามารถกดปุ่มท่อปล่อยข้าวได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับ และราวจับนะครับที่ช่วยให้ขึ้นรถได้อย่างคล่องตัวสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่นะครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากสัมผัสรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่นะครับ DC-108X นะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมครับ
เพราะความสำเร็จขยายได้ ใหม่ รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC-108X ขนาด หนึ่งร้อยแปด แรงม้า ขยายพลังเกี่ยวอีกขั้น เพื่อเก็บทุกโอกาสที่เพิ่มขึ้น ใหม่ รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC-108X